สวัสดีครับผม กับ DAIWA SUPERTANACOM 500 CP นะฮะ Super Tanacom 500 CP นะครับ ก็ตัวนี้ไม่มีฝาปิดนะฮะ Made in Japan นะครับ ความจุสาย จ้าเป็นไหนนี่ครับ ความจุสาย นะ สภาพ ก็สวยนะครับ ถือว่าสวย นะ มีริ้วรอยบ้างนะครับ เล็กน้อยนะ ก็แมนนวลหมุนเดินหน้ามีเสียงนะครับ ตัวนี้ไม่มีคันโยกนะฮะ ไม่มีคันโยก ตัวนี้จะเป็นแบบปุ่มกดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับหน่วงนะครับ ปรับหน่วงเวลาเราปล่อยสายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะปรับได้ นะครับ คันโยกปกติ นะ ก็มาดูระบบไฟกันนะครับ ดูระบบไฟ มีสายไฟให้นะครับ ตรงรุ่นนะแท้ๆของ DAIWA นะครับ เสียบล็อกนะฮะพอดี ไฟเข้าก็จะมีนับถอยหลัง <coughs> นะครับ นับถอยหลังนะ หน้าจอก็ยังชัดอยู่นะครับ ไม่ได้เสื่อมนะฮะ ใช้งานนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นปรับลด speed นะครับ นะฮะ กดหนึ่งที่ระบบก็ทำงานนะครับ ตัวเกียร์ทำงานนะฮะ เห็นไหมครับ นะ ตัวนี้ก็ตัวเก็บสายนะครับ อันนี้ก็เป็นปรับเลเวลนะครับ ปรับระดับความแรง นะครับ มาดูสายออก ตัววัดรอบก็ยังทำงานนะฮะ โอเคนะฮะ มอเตอร์มันหมุนมันก็จะทำงานเองนะครับ 18 ที่ 18 เมตรนะครับ 18 เมตรนะ โทษทีนะ แสงมันเข้าไปนิดนึงนะครับ แล้วกดเก็บเลย แล้วก็อันนี้ก็เป็น speed นะครับ เร่งได้ถึง 5 นะฮะ เร่งได้ถึง 5 นะครับ ตัดเองนะฮะ ตัดเอง นะครับ นี่ก็ตัดเองนะฮะ เห็นไหมครับ แล้วก็เมื่อศูนย์แล้วมันก็กดไม่ได้แล้วนะฮะ ก็ต้องให้สายออกไปนะครับ นะ ฮะ ก็ต้องให้ปล่อยสายออกไปถึงจะกดได้อีกนะครับผม เราก็ใช้งานได้ปกติ นะครับ ตำหนิก็มีบ้างนะฮะ เราใช้งานได้ปกติ นะ ตัวกงตัวเกียร์ก็ทำงานนะฮะ